วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ วันนี้หลายๆคนนะคะ มีแผนที่จะเดินทางนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปไหว้พระ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปไหว้ เดินทางไปคำชะโนด ไปไหว้พญานาค หรือหลายๆคนจะเดินทางไปไหว้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณ หรือกษัตริย์ที่เป็นนักรบ รัชกาลที่ห้า สมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือสมเด็จพระนเรศวรนะคะ วันนี้คุณจะได้เจอคนเพื่อนเก่า คนรักเก่านะคะ มีคนมาหา มีคนคิดถึง หลายๆคนเดินทางกลับบ้านนะคะ คิดถึงบ้าน กลับไปหาคนในครอบครัวนะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องคิดเรื่องตัดสินใจ ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตา กระดูกสันหลัง คอบ่าไหล่นะคะ เกี่ยวกับขานะคะ ระวังจะมีปัญหานะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีส้มให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปดหกแปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ